สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนธนามณีนะครับ ก็มี คนแก่สองคนนะครับกำลังขัดไม้อยู่นะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็คือ ตาอุ่นนะครับ เป็นพ่อตา แล้วก็ยายเถานะครับ เป็น แม่ยายของผมนะครับ คือแกมาช่วยดูแลที่สวนนะครับ มาอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ แล้วก็ ทำโน่นทำนี่นะครับ แกก็ทั้งสองท่านนะครับ ก็ เคยทำมาแล้วนะครับ แล้วก็โอ้โคตรขยันเลยขยันกับผมอีก <laughs> ผมก็เลยแอบใช้แรงงานคนแก่นะครับ แอบใช้แรงงานพ่อตากับแม่ยาย อย่านะฮะอย่าไปบอก ลูกสาวเขานะครับ เดี๋ยวผมตายแน่ๆเลยนะครับ อย่าไปบอกอย่าไปบอกนะ <laughs> นะครับมาดูกันนะครับว่า สองท่านเนี่ย ขัดอะไรอยู่ แล้วเราก็ คอยไปติดตามกันนะครับว่า คลิปต่อไป EP ต่อไป
มือมันออกอยู่
ตาอุ่นกับยายเถาเนี่ยเขาทำอะไรกัน
เออคุณที่เธอมันหันลูกหัวมันก็พาออกเลยเอ้ยจอบไปเลย
อยากรู้ใช่ไหมครับ สองท่านนี้เดี๋ยวทำอะไรอย่าลืมติดตามนะ ตอนนี้ก็ไปฟังเสียงซาวด์แทร็กจาก ตาอุ่นกับยายเถากันครับ ตาอุ่นกับยายเถาแอบนินทาอะไรผมหรือเปล่าไปฟังดูครับ
แล้ว วันวัดตัวเหรอ เออนั่นก็ ได้แล้ว เออมาไปเดียว แต่มาเจน โอ้เวทเขาก็อยู่อันหัวน่ะเด้อนำเลย เออกูต้องเห็นเหรออันนี้
ได้ห้าสิบ
ที่ได้มันก็ยังถ้าวันนำเรา อันนี้ที่นี่ก็ยังที่ เออไหนก็ เมื่อการนี้อันนี้ถึงช่อง